ลองจินตนาการถึงนักล่าที่เคลื่อนไหวอย่างเงียบงันใต้ผืนน้ำ มองไม่เห็นไม่ถูกตรวจจับและทรงพลังอย่างแท้จริงยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto Kingdom และวันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่โลกของความล้ำหน้าแห่งกองทัพเรือ กับเรือดำน้ำสุดล้ำอนาคต INS Samrat ชื่อ สมฤทธิ์หรือ Samrat หมายถึงจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่เป็นชื่อที่บ่งบอกถึงอำนาจความสง่างามและความเหนือชั้น INS Samrat ไม่ใช่แค่เรือดำน้ำธรรมดาแต่มันคืออาวุธเชิงยุทธศาสตร์ที่ออกแบบมาเพื่อปกป้อง ยับยั้งและทำลายศัตรูหากจำเป็น อินเดียกำลังเร่งขยายกำลังทางทะเลอย่างต่อเนื่อง และ INS Samrat คือก้าวกระโดดครั้งใหญ่ของยุคใหม่ มันเป็นเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ลำแรกๆของประเทศที่พัฒนาโดยวิศวกรภายในประเทศ ร่วมกับเทคโนโลยีล้ำสมัยที่เทียบชั้นประเทศผู้นำทางการทหาร เริ่มจากการออกแบบตัวเรือของ Samrat ทำจากเหล็กกล้า เอช วาย หนึ่งร้อย และวัสดุป้องกันคลื่นโซนาร์ด้วยผิวที่เคลือบวัสดุดูดซับเสียง มันจึงแทบจะล่องหนจากระบบตรวจจับของศัตรู รูปร่างภายนอกถูกออกแบบให้ลู่ลมใต้น้ำ ลดแรงต้านสูงสุดและทำงานอย่างเงียบกริบ หัวใจของเรือลำนี้คือเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์แรงดันสูงขนาดกระทัดรัด ซึ่งให้พลังงานเพียงพอในการเดินทางด้วยความเร็วกว่า สามสิบ นอต หรือประมาณ ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงใต้น้ำ และที่น่าทึ่งที่สุดคือมันสามารถลอยลำใต้น้ำได้นานหลายเดือนโดยไม่ต้องโผล่ขึ้นผิวน้ำเลย เข้ามาภายใน Samrat แล้วคุณจะเห็นความไฮเทคแบบสุดขีด ห้องควบคุมเปรียบเสมือนสมองของเรือ เต็มไปด้วยจอควบคุมระบบสัมผัสแผนที่ดิจิทัลระบบโซนาร์และเรดาร์สุดล้ำนักเดินเรือทำงานประสานกันแบบมืออาชีพ พร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ฉุกเฉินที่อาจเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา แล้วเรื่องอาวุธล่ะ บอกเลยว่า Samrat ไม่ได้มาเล่นไม่ได้มาเล่น มันมีท่อตอร์ปิโดขนาด ห้าร้อยสามสิบสาม มิลลิเมตรที่สามารถยิงตอร์ปิโดหนักโจมตีเรือผิวน้ำหรือเรือดำน้ำของศัตรูได้ และที่เหนือไปกว่านั้นยังมีระบบยิงจรวดแนวตั้ง วี แอล เอส สำหรับปล่อยขีปนาวุธบรามอส และขีปนาวุธนิวเคลียร์ตระกูล K ซีรีส์ซึ่งให้ความสามารถในการโจมตีระยะไกลถึงระดับยุทธศาสตร์ ระบบโซนาร์ของเรือพัฒนาร่วมกันโดย ดี อาร์ ดี โอ และบริษัทพาราตอิเล็กทรอนิกส์ลิมิเต็ดโดยใช้เทคโนโลยีตรวจจับแบบ สามร้อยหกสิบ องศาทั้งแบบ Active และ Passive มีการติดตั้งเซ็นเซอร์รอบตัวลำเรือ รวมถึงระบบลากสายโซนาร์ที่ช่วยตรวจจับวัตถุหรือเรือที่อยู่ในระยะไกลได้อย่างแม่นยำ แต่ชีวิตบนเรือดำน้ำก็ไม่ใช่เรื่องง่าย Samrat บรรจุลูกเรือได้ราว หนึ่งร้อย นายใช้ระบบเวรผลัดนอนในเตียงเดียวกัน บรรยากาศแคบไม่มีหน้าต่างทุกวันอยู่ท่ามกลางแรงกดดันและเหล็กหนา แต่พวกเขายังยิ้มได้เพราะพวกเขาคือผู้พิทักษ์ประเทศที่ไม่มีใครมองเห็น ระบบสนับสนุนชีวิตบนเรือก็ล้ำไม่แพ้กัน ทั้งระบบผลิตน้ำจืดจากน้ำทะเลระบบสร้างออกซิเจนหมุนเวียนระบบควบคุมบรรยากาศและระบบป้องกันนิวเคลียร์เคมีและชีวภาพทำให้เรือสามารถปฏิบัติภารกิจระยะยาวได้อย่างปลอดภัย INS Samrat มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อยุทธศาสตร์ของอินเดีย เพราะในยุคที่การปกป้องเส้นทางการค้าทางทะเลเป็นเรื่องสำคัญ การมีเรือดำน้ำพลังนิวเคลียร์ที่สามารถซุ่มโจมตีได้ตลอดเวลาคือข้อได้เปรียบมหาศาล โดยเฉพาะในมหาสมุทรอินเดียที่เป็นเวทีแข่งขันระหว่างประเทศมหาอำนาจ อีกหนึ่งจุดแข็งของ Samrat คือบทบาทในตรีศูลนิวเคลียร์ของอินเดียด้วยความสามารถในการยิงขีปนาวุธนิวเคลียร์จากใต้ทะเล จึงรับหน้าที่ในการตอบโต้แบบ Second Strike หากประเทศถูกโจมตีด้วยนิวเคลียร์ก่อน การมีเรือดำน้ำแบบนี้เป็นเหมือนโล่เงียบๆที่เตรียมพร้อมทุกเมื่อ ที่น่าภาคภูมิใจคือ INS Samrat พัฒนาโดยใช้ชิ้นส่วนภายในประเทศมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตามนโยบาย Make in India ซึ่งหมายความว่าอินเดียกำลังมุ่งหน้าสู่การพึ่งพาตนเองในอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ ทั้งในเรื่องโลหะผสมเครื่องยนต์นิวเคลียร์ไปจนถึงระบบควบคุมอาวุธ และ Samrat ยังถูกออกแบบให้รองรับการอัปเกรดในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นระบบอาวุธใหม่ปัญญาประดิษฐ์ระบบป้องกันดิจิทัล หรือแม้แต่โดรนใต้น้ำทุกอย่างสามารถเพิ่มเติมได้โดยไม่ต้องสร้างใหม่ทั้งลำ การปฏิบัติการของ Samrat นั้นเงียบและลับสุดยอดไม่บอกพิกัดไม่โชว์ตัวและแทบไม่มีใครรู้ว่ามันอยู่ที่ไหน มันคือ นักฆ่าเงียบ ที่พร้อมโผล่เมื่อสถานการณ์จำเป็น นี่แหละคือพลังใต้น้ำที่แท้จริง โดยสรุป INS Samrat ไม่ใช่แค่เรือดำน้ำธรรมดาแต่มันคือตัวแทนของพลังปัญญาและศักยภาพของอินเดียในเวทีโลก ด้วยเทคโนโลยีชั้นยอดความสามารถรอบด้านและภารกิจที่สำคัญมันคือนักรบเหล็กใต้ทะเลที่คู่ควรกับชื่อ Samrat อย่างแท้จริง หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Auto Kingdom และคอมเมนต์บอกเราหน่อยว่าคุณอยากให้เราพาไปดูยานพาหนะทางทหารลำไหนต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับสุดยอดเทคโนโลยีแห่งอนาคต